ในการที่มาถวายพานครูในวันนี้ การที่เปิดใจ การที่มาเป็นลูกศิษย์แม่แม่อุมาชลบุรีเนี่ย และกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กหรืออาจารย์แม่มาตะเนี่ย ทำไมถึงเลือกที่นี่ และทำไมถึงยังต้องมาเสริมพานครูอยู่ เพราะอะไร ตอบแม่หน่อย
ศรัทธาครับ
คำว่าศรัทธา
ศรัทธาและตั้งมั่น
ศรัทธาตั้งมั่น
ครับ
ทำไมถึงเชื่อว่าแม่ต้องเป็นครูบาอาจารย์
เห็นในความดี เห็นในการที่ว่าช่วยเหลือคนแล้วก็ ทำบุญให้เด็กบ้านกำพร้าพวกอะไรพวกนี้ครับ
เหรอ
ศรัทธา ครับ
ตรงข้อนี้
ครับ
และจากกระแสสังคมโซเชียลหรือว่าอะไรด้านลบ
ไม่สนใจครับ ไม่เอามาใส่ใจ
ไม่เกี่ยวนะ
ครับ
สาธุตบมือหน่อย <laughs> ใช่ลูก
เสริมพานครั้งที่3เจ้าค่ะ
ทำไมถึงยังเสริมอยู่ ทำไมยังศรัทธาพระแม่อยู่ ทำไมเลือกที่นี่เป็นครูบาอาจารย์
หนึ่งคือความรัก
อืม
จากพระบิดาพระมารดา
อืม
ที่ให้กับลูกสองคือความศรัทธามาจาก ข้างในของลูก
ข้างใน เออ
สามคือพระมารดา คอยสอนคอยเตือนสติทุกอย่างเจ้าค่ะ
อืม
ไม่ว่าแล้วพระมารดาจะ ให้โอกาส ตลอดไม่ว่าจะทำผิดหรือ จิตหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระมารดาก็
เออ
คอยเตือน
เออเพราะว่าเรารับบารมีที่นี่ และเรามีความเชื่อกระแสสังคมมีส่วนไหมกระทบใจไหม
เจ้าค่ะ ไม่เจ้าค่ะ
ไม่เลยแม้แต่น้อย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นิดหนึ่งไหม
มันก็มีมาแต่ลูกบอก ไม่ใช่ลูกก็เลยตื่นทำให้ตัวเองตื่น
ทำให้เราเข้าใจ
เจ้าค่ะ
นะ ศรัทธาด้วยใจนะตบมือหน่อยสาธุ
เจ้าค่ะ
ลูกมาเสริมพานครูที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
เออ
ลูกศรัทธารักเชื่อมั่นไม่ว่าพระมารดาจะโดนกระแสยังไง ลูกก็ยังรักแล้วก็เชื่อมั่น ไม่ว่าลูกศิษย์ท่านไหนที่ว่าโดนพระมารดาตำหนิหรือดุด่า ได้จากพระมารดาไปก็หลายคน แต่ลูกก็ยังเชื่อมั่นว่าพระมารดา เป็นคนดีแล้วก็สอนเตือนสติ ลูกบางครั้งลูกหลุด ลูกจะนึกถึงพระมารดา แล้วก็กายสังขารอาจารย์แม่
อืม
ว่า ลูกผิดใช่ไหมจะถามข้างใน
อืม
ลูกหยุดแล้วใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างคือลูกเคารพและศรัทธาทั้งกายสังขารอาจารย์แม่แล้วก็พระมารดา
อืมสาธุนะมือ
ตลอดมาเจ้าค่ะ
นะด้วยใจนะสาธุ
เข้าใจเจ้าค่ะ
อ่ะมาเป็นที่นี่เป็นครูบาอาจารย์
มาจากข้างใน
องค์ในนำพา
จริงๆแบบ หนูไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่า แม่เป็นยังไง
เออ
หนูสื่อจิตบอกเขาว่า อันไหนของจริง หนูนั่งดู YouTube
เออ
แม่เปิด เด้งขึ้นมา
ของแม่เด้งขึ้นมา
ค่ะ พอหนูเห็นก็
ขนลุกไปหมดเลย
ขนลุก
แล้วองค์ในบอกว่าต้องมา
ใช่ ต้องมาที่นี่ ชลบุรี ที่เดียว
เหรอ
ค่ะ
องค์ใดสื่อจิตบอก
ใช่
อันนี้เป็นวิทยาทานนะ จากการที่ลูกสัมผัสได้
ค่ะ
สัมผัสได้ยังไง บอกข้างในเรา คือแฝง แล้วก็มาบอก
เขาไม่ได้แฝงมาจากข้างใน
<laughs> ใช่ ก็คือ ท่านมาสื่อในจิต แล้วก็บอกเราในจิต
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เรารู้ได้ไม่ใช่ตัวเรา แยกได้ยังไง ว่าไม่ใช่เรา
บอกคุยกับ ว่าต้อง
คนข้างกาย
มา
ว่าต้องมาที่นี่
ค่ะ
ท่านพูดออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผ่านเราเลยใช่ไหม
ใช่
บอกว่าต้องมาที่นี่
ใช่
แล้วลูกเชื่อท่านเหรอ มีความลังเลไหมว่าไม่ใช่
ไม่เลย
พอลูกได้มาแล้วลูกได้สัมผัสแล้วลูกรู้สึกยังไง แล้วพอได้ดู YouTube แล้วรู้สึกยังไง
ศรัทธา สอนข้อคิดดีๆให้ เก็บไปคิด แต่ละวัน
ใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้เราได้ปฏิบัติแล้วก็ได้เข้าใจในการมีองค์มากขึ้นนะสาธุตบมือให้หน่อย
ใช่ ใช่
นะก็ชีวิตครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ที่เปิดใจ
ที่เปิดใจครับก็
มาทางนี้แล้วก็
ไม่เคยเชื่ออะไร
ถือว่าทำแล้วดี
ไม่เคย
ง่าย
คือไม่ลบหลู่แต่ว่าก็อยู่ในสติอยู่แต่ครั้งนี้ก็ศรัทธานะครับศรัทธาพระแม่
ๆเชื่อ
ผมไม่เคยได้ดู YouTube ไม่เคยอะไรเลยชีวิตไม่ค่อยได้ยุ่งกับของพวกนี้ แต่ก็เห็นให้แฟนให้ดูก็เชื่อ จากที่ดูจากการสอนของพระแม่ก็ฟังทำให้ผมบรรลุได้บ้างคิดได้สติทำเพื่ออะไร
แล้ววันนั้นมา
ชีวิตนี้
ได้สัมผัสแล้วเป็นยังไง
ได้สัมผัสใช่ฮะ
ของจริง
แต่ว่ามันก็ยังมีมนุษย์ความเป็นมนุษย์ของผมอยู่บ้างนะฮะ
<laughs>
ลองดูครับผมว่าผมก็มาตีแตกได้ตรงนี้เหมือนกัน
นะตีแตกได้
ครับผม
<laughs> สาธุว่าตบมือ <laughs> คือว่าการที่มีความศรัทธาเนี่ย
<laughs> สาธุครับ
ความเชื่อแต่ละคน แล้วก็ แม้แต่การที่เรียกว่า มีศรัทธาใน องค์เทพเทวา ครูบาอาจารย์องค์ไหนของเรา อย่างของลูกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีองค์เต็มตัว แต่ว่ามาด้วยเรียกว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีที่อยากจะเสริมส่งให้เป็นเรียกว่า อะไรล่ะ
ไปขัด
คู่
คู่กัน
คู่
คู่บุญคู่บารมี แล้วก็ เหมือนบารมีเท่าเทียมกันใช่ไหม
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าอีกคนหนึ่งมากกว่า มันก็เกิดการที่เรียกว่า ล้ำ เหนือกว่ากันละ น้อยกว่ากัน ก็จะกลายเป็นขัดกัน ก็เปิดใจตรงนี้แม่ก็สาธุด้วยนะ ในการเปิดใจที่จะมาเป็นคู่บุญคู่บารมีในการสร้างกรรมดีคู่กัน ก็หายากนะ ที่เรียกว่าคู่ชีวิตจะเปิดใจแล้วก็มาโดยที่เรียกว่า ไม่รู้หรอกว่าเทพเทวาเป็นยังไง <laughs> แต่
ใช่
ภรรยาเป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดมาที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าดี แล้วก็พระมารดาสอนดี อาจารย์แม่สอนในทางธรรมใช่ปะให้เราปฏิบัติ แล้วก็ให้แง่คิดในการดำรงชีวิต ก็ทำให้เรามีความเรียกว่า เปิดใจ ในการที่เราจะทำความดี แล้วก็คิดว่าอะไรที่ดีเราก็ทำนะลูกนะ อันนี้ก็สาธุอนุโมทนาด้วย สาธุกับทุกคนด้วยนะ แม่ก็ ขอบคุณทุกคนที่มีหัวใจมั่นคงในการที่ศรัทธา แล้วก็มาบูชาครูบาอาจารย์สม่ำเสมอ แล้วก็ สร้างกรรมดีร่วมกันถวายบูชาในการทำความดีเมื่อเรามีเรียกว่า มีเงินมีทอง มีสิ่งดีๆ แล้วก็ เราได้รับเรียกว่าความเป็นมงคลให้กับชีวิตเราแล้ว แล้วชีวิตเราดีเราก็ต้องแบ่งปันต่อทำบุญต่อนะลูกนะ เพื่อให้เรามีบารมียิ่งขึ้น แล้วเราเสริมความเป็นมงคลให้กับครูองค์ในของเรา ไม่ว่าจะทำบุญอะไรทำบุญที่วัดทำบุญพ่อแม่สำคัญนะ แล้วก็ทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าสร้างหนังสือธรรมะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำได้นะ ก็ให้สร้างกรรมดีต่อไป แล้วก็เจริญยิ่งขึ้นนะลูกนะ สาธุ สาธุ สาธุ